ได้ค่ะ คุณน้อยนะคะ จากอุตรดิตถ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ คุณน้อยคะ วันนี้ปรึกษาเรื่องอะไรคะ
แบ่งแยกที่ดินครับ
ค่ะ
พี่น้องกันเลย
พี่น้องกันครับ
ตกลงกันไม่ได้
ตกลงกันไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะพี่น้องกันนะทำไมตกลงกันไม่ได้
คือฝั่งน้องอยู่ทางขวาไอ้ฝั่งน้องอยู่ทางเหนือทางใต้ ฝั่งพี่อยู่ข้างขวา
อืม อืม
เซ็นเซ็นยินยอมว่าบนบนที่ดินสำนักงานที่ดินเรียบร้อยหมดแล้วพอทีนี้เจ้าหน้าที่รางวัดมาวัด
ครับ
สี่มุมเรียบร้อยแต่ทีนี้จะแบ่งครึ่งพี่กลับจะมาเอาอยู่ทางทางใต้อีกครับอย่างเงี้ยครับตกลงไม่ได้
อืมตกลงไม่ได้เปลี่ยนคำพูด
ค่ะ
แล้วทำยังไงครับ
เสีย เอ่อเป็นที่ดินของใครอ่ะ
เป็นที่ดิน มารับมรดกมาเขาเซ็นให้สองคนพี่น้องเขารับกันสองคนครับเรียบร้อยหมดครับรับมรดกอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
โอเค โอเค โอเค
นี่สองคนให้เขาสองคนแบ่งกันครับ
เอาถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ มาไปร้องศาลนะศาลสั่งขายทอดตลาดแล้วก็จบเลย เอาเงินมาแบ่งกันเสียไม่ต้องซ้ายต้องขวาเงินเนี่ยกองไหนกองไหนก็เป็นเงินเหมือนกันหมดนะนะ ต้องขายทอดตลาดถ้าตกลงกันไม่ได้ต้องฟ้องศาลขายทอดตลาดครับจบเรื่องเลย
ครับแต่ ไปไปหาอัยการคุ้มครองสิทธิ์ได้ไหมครับ
อ่าถ้าไปถ้าไปหาอัยการคุ้มครองสิทธิ์ก็ให้อัยการเจรจา
ครับ
บอกก่อนเลยเนี่ยใครอ่ะคุณเป็นพี่หรือคุณเป็นน้องอ่ะ
เป็นน้องครับ
เออคุณเป็นน้องคุณบอกพี่เลยบอกพี่ ถ้าพี่ไม่ยอมผมไปร้องศาลให้ศาลสั่งให้ขายทอดตลาดเลยถ้างั้นน่ะพอขายทอดตลาดก็เรียบร้อยไม่รู้ใครมาซื้อหรือคุณจะซื้อก็ได้ถึงตอนนั้นคุณได้ทั้งแปลงไงถ้าคุณซื้อจากการขายทอดตลาดแล้วแบ่งเงินกันน่ะ
ครับ
มันไม่มีทางเป็นอย่างอื่นนะพี่น้องเนี่ยก่อนจะไปหาอัยการเราพี่น้องนั่งคนตกลงคุยกันก่อนบอก
อืม
พี่ครับ ถ้าเราตกลงกันแล้วเนี่ยก็เอาตามนี้ แต่ถ้าพี่ไม่ยอมตกลงก็ผมก็ไม่มีทางอื่นนะพี่นะก็ต้องให้ศาลก็ตัดสินขายทอดตลาดเพราะถ้าศาลตัดสินนี่คือต้องแบ่งเงินอย่างเดียวไม่ใช่แบ่งที่
ค่ะ
ครับแต่นี้เขาเขาเซ็นเซ็นยินยอมบนที่สำนักงานที่ดินว่าเขาอยู่เขาจะอยู่ทางเหนือครับนี้แหละ
นั่นแหละนั่นแหละถ้าเขาไม่ยอมก็คือขายแบ่งที่อย่างเดียว คุณจะไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ให้เรียกมาเจรจาก่อนก็ได้ถ้าเขาเรียกแล้วเขาไม่ไปก็ป่วยการเลยอ่ะ
ครับเราต้องเราต้องฟ้องศาลอย่างเดียวใช่ไหมครับอย่างนี้
ต้องฟ้องศาลขายที่ดินเลยบอกว่าพอเขารู้ว่าถูกขายทอดตลาดก็ถึงอาจจะต้องยอมก็ได้อ่ะเอาจดเบอร์อัยการจังหวัดอุตรดิตถ์ไปครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผมเรียบร้อยครับ
ค่ะ หมายเลขศูนย์ห้าห้า
ครับ
สี่หนึ่งหนึ่ง
ครับ
สองหกห้าค่ะ
ครับครับผม
นะ
ค่ะ
คุณโทรไปหาก่อนนะบอกบอกพี่อัยการครับช่วยเจรจาผมกับ พี่ชายทีครับแบ่งที่กันไม่ลงตัวครับเขาชื่ออะไรล่ะชื่อนี้นามสกุลนี้อยู่บ้านเลขที่เท่านี้เบอร์โทรศัพท์นี้บอกให้ครบถ้วนนะ
ครับผมครับผม
เตรียมข้อมูลให้ครบเวลาเขาถามปั๊บจะวิ่งหากันอีกไม่ต้องเราต้องทุกอย่างพร้อมข้างข้างตัวหมดเลยนะ
ครับผมครับผมครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ